สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเย้งอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่ 30 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เหลือเวลาอีก 1 วันนะคะ ก็จะถึงวันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 เดือนมกราคม ปี 2565 แล้วค่ะ ตามสัญญานะคะ เมื่อวานคุณครูบอกแล้วว่าวันนี้เราจะมาทำการ์ดปีใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมไว้ให้ก่อนนะคะหนึ่งเลยนะคะที่หนูต้องมีก็คือเป็นกาวสองหน้าหรือว่าเป็นกาวทาก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมมาไว้ด้วยสองนะคะก็คือเป็นการ์ดค่ะ อันนี้คุณครูทำให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาติดกันนะคะ การ์ดของทุกคนก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย3นะคะ คุณครูก็จะมีแนบใบนี้เข้าไปให้นะคะ จะเป็นภาพที่ระบายสีแล้ว แล้วก็บางภาพนะคะยังไม่ได้ระบายสีค่ะ4นะคะ จะเป็นรูปของเด็กๆเอง ก็วันนี้ครูเองก็จะใช้รูปของครูเองแล้วก็ครูไอซ์นะคะ แต่จะมี2คนที่คุณครูนะคะ ให้ใบงานสลับกันก็คือมีน้องออโต้แล้วก็น้องทิวนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องออโต้แล้วก็น้องทิวเนี่ยหารูปตัวเองนะคะ มาติดในการ์ดแทนนะคะ ต่อไปที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือกรรไกรค่ะสำหรับของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะขอใช้กรรไกรอันใหญ่ แต่ว่าเด็กๆนะคะ เราจะต้องใช้กรรไกรหัวมนนะคะ มันจะได้ไม่โดนมือ สุดท้ายที่หนูจะต้องเตรียมก็คือสีเทียนค่ะเด็กๆ สีเทียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ระบายสีค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำร่วมกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆชูภาพนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ เราจะมาระบายสีภาพตรงนี้นะคะคำว่า Happy New Year หรือว่าสวัสดีปีใหม่ แล้วก็กล่องของขวัญด้านล่างนะคะ ระบายให้สวยงามเลยเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ของคุณครูเองนะคะ ก็ระบายทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ให้มีสีสันสวยงามแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีแผ่นนี้เสร็จแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ภาพนะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ เด็กๆก็ใช้กรรไกรนะคะ ของเด็กๆขอเป็นกรรไกรหัวมนเนาะ แต่ของคุณครูเองนะคะ เขาใช้กรรไกรอันใหญ่เอา เรานะคะก็จะตัดตามรอยทั้งหมด 4 อันนี้ออกมาก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะตัดให้มันเป็นส่วนแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเริ่มทำการ์ดกันเลยเด็กๆหยิบการ์ดที่เป็นสีชมพูนี้ออกมานะคะตรงที่มีกรอบสีดำไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็เราก็จะปิดก่อนอันดับแรกจะเด็กๆไปดูคำว่า Happy New Year นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาติดด้านหน้าแต่ต้องทากาวก่อนนะคะ ทากาวเสร็จแล้วนะคะก็เอาตัวหนังสือหันไปด้านที่เป็นแบบนี้นะคะ ติดไว้ตรงกลางเลย โอเค ไว้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะต่อไปหนูเปิดด้านในนะคะ ด้านในจะมีตรงที่เด้งออกมาแบบนี้นะคะคุณครูจะให้เอาของขวัญภาพที่เป็นกล่องของขวัญนี้นะคะเอามาติดตรงกลางแต่รอบนี้นะคะครูเองขอใช้เป็นกาวสองหน้าแทนนะคะมันจะได้แกะง่าย ถ้าบ้านของใครไม่มีกาวสองหน้านะคะเด็กๆก็สามารถใช้เป็นกาวน้ำแบบนี้ได้ค่ะ ภาพนี้แกะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆตรงที่มันนูนด้านนี้นะคะเราก็จะเอากล่องของขวัญมาวางไว้ตรงกลางเลยกล่องของขวัญของเราก็จะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะหรือเวลาพับลงเนี่ยกล่องของขวัญของเราก็จะพับลงแบบนี้เลย ต่อไปเหลืออะไรบ้างคะมีลูกโป่งแล้วก็กล่องของขวัญใช่ไหมคะ แล้วก็เหลือรูปของเด็กๆนะคะ การอวยพรนะคะคุณครูเย้งก็จะให้เด็กๆเป็นการเอารูปนะคะมาติดตรงช่องสี่เหลี่ยมค่ะอันนี้คุณครูเย้งก็ขออนุญาตใช้เป็นกาวสองหน้านะคะ เมื่อเด็กๆได้ตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็ใช้รูปของตัวเอง เอามาติดในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เด็กๆใช้รูปของตัวเองติดได้เลย นี่อันนี้เป็นรูปของคุณครูไอซ์แล้วก็เดี๋ยวครูเย้งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คุณครูเย้งจะเลือกเอาลูกโป่งมาไว้ตรงกลางนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้การ์ดสวัสดีปีใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเจอกล่องของขวัญแล้วก็รูปของเด็กๆอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วของคุณครูมันก็จะว่างอีกค่ะเด็กๆ ถ้าของใครที่มีพื้นที่ว่างนะคะ สามารถเอามาตกแต่งในการ์ดของเราได้เลย เดี๋ยวของคุณครูอันนี้จะขอมาไว้ด้านหน้านะ แล้วเราก็แกะออกมา อันนี้นะคะ คุณครูเย้งเหลือเนาะ คุณครูเย้งขอมาติดตรงนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ การ์ดของคุณครูเย้งนะคะ ก็จะมีคำว่า Happy New Year แล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นกล่องของขวัญพร้อมกับมีรูปภาพของคุณครูเย้งแล้วก็ครูไอซ์ค่ะ มาสวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกคนนะคะ ส่วนเด็กๆนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็เด็กๆสามารถเอาไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือใครที่อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ย เราก็เอาไปมอบแล้วก็อวยพรให้ท่านมีสุขภาพที่ดีนะคะ เดี๋ยวเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วก็มอบให้กับผู้ใหญ่นะคะ ก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูเย้งด้วยนะคะ